ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับหลังหวยออกนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุด นะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ2ตัวล่างในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับคำนวณ ย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ16 ตุลา65นะครับ ผม2ตัวบนนะครับก็ มา0นะครับเข้า0นะครับผม2ตัวบน4ชุดนะครับ40นะครับผมมา0นะครับ2ตัวล่าง4ชุดนะครับก็มา05นะครับผม นะครับมา5ตัวเดียวนะครับ2ตัวบนก็มา0ตัวเดียว นะครับ04นะครับ ก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับผม นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวก10ล่างบวกด้วย6นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกด้วย6นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย1นะครับผม อันนี้ก็หาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตร ล่าง4ชุดนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข2 นะครับบวกหลักพันก็คือเลข9บวก10ล่างก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 2บวก2บวก9บวก8บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ27นะครับเราจะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับ7บวก1นะครับก็ได้8นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หน่วยบนก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก หน่วยนะครับ2บวก3บวก3บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ14นะครับเราจะได้เลข4นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ4บวก1นะครับก็ได้5นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้7 4 7 5 8 4นะครับแล้วก็8 5นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ7 5นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ7 5นะครับในสูตร2ตัวล่าง4ชุดนะครับ เลข7ก็มาในหลัก10นะครับเลข5ก็มาในหลักหน่วย นะครับ มาดูในงวดต่อไป นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับผมเราก็ใช้หลักหมื่น บวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข4บวกหลักพันนะครับก็คือเลข3นะครับบวก10ล่างก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ4บวก4บวก3บวก7บวก6 นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 24 นะครับเราจะได้เลข4นะครับมาในหลัก10นะครับ4บวก1นะครับก็ได้5นะครับ มาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราใช้หน่วยบนนะครับก็คือเลข3นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย6ของที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก5บวก5บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ 19นะครับเราจะได้เลข9นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ9บวก1นะครับได้10นะครับเราก็ได้เลข0นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้49 40 59นะครับแล้วก็50นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ 5 0นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ50นะครับในสูตร2ตัวล่าง4ชุด นะครับเลข5ก็มาในหลัก10นะครับเลข0ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ มาดูในงวดต่อไป นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งก็คือเลข8บวกหลักพันนะครับก็คือเลข4นะครับบวก10ล่างก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก8บวก4บวก5บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ31นะครับเราจะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับ1บวก1นะครับได้2นะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หน่วยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวกในล่าง2ครั้งก็คือเลข0 นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับผม9บวก0บวก0บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ15นะครับเราจะได้เลข5นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ5บวก1นะครับก็ได้6นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผมจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้15 16 25นะครับแล้วก็26นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ16ตุลา65นะครับ2ตัวล่างผลที่ออกนะครับก็คือ1 5นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ15นะครับในสูตร2ตัวล่าง4ชุดนะครับ เลข1ก็มาในหลัก10นะครับเลข5ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1นะครับ1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับผม นะครับต้องขออภัยนะครับผม จำไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ2565นะครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข1นะครับบวกหลักพัน1ครั้งก็คือเลข3นะครับบวก10ล่างก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก1บวก3บวก1บวก6นะครับ ได้12นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลัก10นะครับ2บวก1นะครับได้3นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หน่วยบนก็คือเลข6นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ6บวก5บวก5บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ22นะครับ เราจะได้เลข2นะครับมาในหลักหน่วย นะครับ2บวก1นะครับได้3นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับ ผมจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้2 2นะครับ2 3 3 2นะครับแล้วก็3 3นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผม2 2 2 3 3 2แล้วก็3 3นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผลนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ